สรุปราคาผัก ราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 ราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งไต้หวันจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำหัวใจจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้นจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาคะน้ายอดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นฉ่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาต้นหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีฝรั่งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีลาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 30 บาท ราคารากผักชีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบสะระแหน่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกะเพราจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาใบกุยช่ายเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบแมงลักจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาใบโหระพาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาต้นกระเทียมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหางหงส์จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุ้ยช่ายดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุ้ยช่ายขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นตะไคร้จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหยวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 48 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 48 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาถั่วพูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบงูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคามะละกอดิบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงกวากลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงกวาอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงร้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศถอเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศถอแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศถอแดงปนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศราชินีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศสีดาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัด 10 กำจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักปลังจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกำ วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกำ ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาผักหวานป่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ราคาหัวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกำ วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกำ ราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 350 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 350 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 320 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 250 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 30 บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 280 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 80 บาท ราคาหัวไชเท้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 135 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 135 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 138 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 138 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแครอทไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 420 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้สูงสุด 300 บาทต่อ 600 ลูก ราคาปรับลดลง 120 บาท ราคามะนาวเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 500 บาทต่อ 500 ลูก วันนี้สูงสุด 400 บาทต่อ 500 ลูก ราคาปรับลดลง 100 บาท ราคามะนาวเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 600 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้สูงสุด 520 บาทต่อ 400 ลูก ราคาปรับลดลง 80 บาท ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้สูงสุด 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชะอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาแรดิชจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว จบการรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ